ครับ สวัสดีครับ คลิปนี้สิพามาชม หมูป่ากินหญ้าครับผม หมูป่าลูกผสม กินหญ้ากินใบกล้วย ตอนเช้าๆให้มันกินรองท้องก่อน สายๆจั่งให้อาหารนะครับ พิกัดก็อยู่บ้านหลังเมือง ตำบลนาจะหลวย อำเภอนาจะหลวยครับ จังหวัดอุบลครับผม เป็นสวนของผมเอง คนหัวใจเกษตรครับผม เป็นลูกผสมครับ พ่อเปแตง แม่เหมยซานป่า ไอ้สองตัวน่ะแม่ป่า พ่อผสม ส่วนมากมันสิมักไอ้กินหญ้าหวานครับ มันก็ใบกล้วย ไขมันบ่ค่อยมีหรอกครับ ไขมันน้อย อาหารก็สิมีรำ มีเศษข้าวครับ เมื่อก่อนเลี้ยงหลายครับ เลี้ยงแบบปล่อยนะ เมื่อก่อนเลี้ยงเป็นร้อย ทยอยขายออก แล้วก็เฮ็ดหลายอย่างอยู่ครับ ปลูกกล้วย เป็นสวนผสมนะครับ มีกล้วย มีปาล์ม แล้วก็มีมะขามครับ เป็นรายได้หมุนเวียนอยู่ครับ แล้วก็มียางพารา พื้นที่ก็ประมาณ 10 กว่าไร่ครับ ตอนนี้ก็เริ่มลงสะตอนำครับผม นี่ก็เป็นฟาร์มเก่าครับ ขายเพิ่นออกหั่น นี่หม่องปลูกหญ้าหวานครับผม บรรยากาศจะเช้าครับ อากาศดี จัมโบ้ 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 เข้ากล้องเร็ว นี่อายุก็ 10 เดือนแล้วครับ มันจะเริ่มผสมพันธุ์แล้ว ลูกออกมาแต่เทื่อก็เป็น 10 แม่ละ 10 ประมาณนะครับ อีกอย่างหนึ่งหมูนี่ใบมันนะครับ ใบมันสำปะหลัง ห้ามให้กินเด็ดขาดครับ มันมีสารอยู่ทั้งในใบในยางมันครับ งัวก็กินบ่ได้ ควายก็กินบ่ได้ ประสบการณ์กับหมูตายไปสองสามตัวแล้วครับ ย้อนใบมัน ที่แรกบ่รู้ เอาดื้อแฮงครับตัวนี้ ตัวแม่ขึ้นตัวผู้ จัมโบ้ อีขี้ดื้อ ครับ คลิปนี้ก็พอส่ำนี้ซะก่อนครับ กำลังเปิดช่องใหม่ครับ ช่วยกดติดตามให้เด้อครับ คนหัวใจเกษตร พิกัดอยู่อุบลครับ อำเภอนาจะหลวยครับผม ติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ ช่องน้องใหม่ครับผม ครับ สวัสดีครับ